วันนี้นะคะหญิงอยากจะมาแบ่งปันจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เวลาที่เราพูดถึงข้อพระคัมภีร์อะไรนะคะโดยเฉพาะอย่างในโบสถ์เราเนี่ยมันจะมีความค่อนข้างจับทางได้นิดนึงเพราะว่าเรามักจะพูดเรื่องเดิมๆย้ำอยู่บ่อยๆเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าถ้าเราได้ยินบ่อยๆเราจะจำได้และในบางครั้งเราอย่างที่เรารู้นะคะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ตายและทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมบางวันเราฟังแล้วเราเข้าใจไปว่าเรารู้แล้วเราท่องจำได้แล้วเรารู้สึกว่ามันคือข้อคุ้นเคยแล้วแต่เมื่อฟังหลายๆครั้งเข้าในวันที่กำลังเกือบจะเบื่อนั่นเองเกิดรู้สึก อ๋อ ข้อนี้หมายถึงอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ว่าหลายคนเคยรู้สึกแบบเดียวกันกับหญิงหรือเปล่านะคะบางทีหญิงรู้สึกว่าอ๋อมันก็ฟังแล้วนี่ฟังแล้วฟังแล้วบางทีฟังเป็นปี แล้วในที่สุดก็ เฮ้อ เพิ่งสว่างขึ้นมาและข้อเดิมที่สว่างบางครั้งก็สว่างซ้ำในแง่มุมอื่นๆในสถานการณ์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นวันนี้ง่ายมากเลยเรื่องที่เราควรที่จะเข้าใจกันดีอยู่แล้วก็คือเรื่องถ้อยคำของเราว่ามันมีความสามารถขนาดไหนและมีความสำคัญขนาดไหนเรารู้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราหิวเนี่ยเราใช้มือในการทำกับข้าวเราใช้มือในการกดสั่งเราใช้เท้าในการเดินออกไปซื้อของเราใช้อวัยวะในร่างกายของเราในการที่จะนำผลประโยชน์บางอย่างเข้าสู่ชีวิตของเรา เรานำเท้าของเราไปใช้เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดสุขภาพที่ดี เราใช้ดวงตาของเราในการมองสิ่งงดงามสิ่งที่เราพึงพอใจเราเลือกใช้หูของเราในการฟังเสียงเพลงหรือฟังในสิ่งที่เรารู้สึกว่าบรรเทาความตึงเครียดของเราหรือว่าบางทีหูคันไปนิดนึงก็อาจจะไปฟังเรื่องนินทาของคนอื่นแต่มันก็รู้สึกแบบ แอบนิดนึงนะแต่ว่ามันไม่ถูกต้องอย่างไรก็ดีบางครั้งเนี่ยปากที่เรามีเราเอาไว้เพียงเพื่อใช้สนทนาและทานอาหารเท่านั้นโดยที่เราอาจจะหลงลืมไปว่า ปากของเรามีส่วนอย่างมากในการสร้างโลกของเราได้ ปากของเราเป็น เครื่องมือชนิดหนึ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเราเพื่อที่จะทำให้เราได้มีประสบการณ์ตามพระวจนะของพระองค์นะคะดังนั้นดวงตาเมื่อมองสิ่งสวยงามก็มองพระวจนะปากของเราก็ควรที่จะได้กล่าวพระวจนะเพราะ พระคัมภีร์บอกแล้วความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น เราปล่อยให้ปากของเรานำพาเราไปสู่หายนะกี่ครั้งแล้ว เราปล่อยให้ปากของเราใช้ไปแบบเลื่อนลอยไม่มีประโยชน์แค่ไหนแล้วกับการคุยสัพเพเหระไม่ได้มีอะไรที่จะ ก่อให้เกิดอะไรมากนักอาจจะทำให้มิตรภาพของเรากับเพื่อนดีขึ้นหรือแย่ลงแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้สุขภาพของเราจำเริญขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นอยากที่จะเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นอยากได้รับการทรงนำมากยิ่งขึ้นอยากได้รับคำตอบในการแก้ปัญหาในชีวิตของเรามากขึ้น อวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือปากตาเราดูพระวจนะปากเราก็ต้องกล่าวตามพระวจนะด้วย ดังนั้นนะคะ ในพระคัมภีร์ได้บอกกับเราเอาไว้ในหนังสือโรมบทที่10ข้อ9และข้อ10นะคะ เรามาดูว่าปากของเรา ส่งผลดีขนาดไหนกับชีวิตโรมบทที่10ข้อ9และข้อ10คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในหัวใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดดังนั้นถ้าเราจะรับด้วยปากและให้เรายอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปาก เรารอดความรอดมาจากทางที่เราใช้อวัยวะชิ้นนี้เนี่ยแหละ สิ่งที่จะทำให้เราพ้นจากนรก และเป็นขึ้นจากความตายด้วยกันกับองค์พระเยซูคริสต์แล้ววันหนึ่งได้ไปอยู่ในสวรรคสถานกับพระองค์คือการที่เราได้ยิน ได้เห็นพระวจนะเชื่อด้วยหัวใจและกล่าวรับด้วยปากปากของเรานำเราไปสู่พระพรที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราได้ คือการนำเราให้พ้นจากนรกและเข้าสู่สวรรค์ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากๆเลยว่าทำไมการกล่าวด้วยปากจึงเป็นสิ่งที่สำคัญความเป็นอยู่ที่ปากความเป็นในฝ่ายวิญญาณของคุณชีวิตในฝ่ายวิญญาณของคุณเริ่มต้นจากการที่คุณใช้ปากกล่าวต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์กล่าวยอมรับพระองค์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและในสุภาษิตบทที่12นะคะข้อ18สุภาษิตบทที่12ข้อ18ตอนท้ายบอกว่าแต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้เราอยากมีสุขภาพที่ดี แต่ปากเรากล่าวอะไรบ้าง กล่าวแค่อาการไปเรื่อยๆกล่าวย้ำบ่อยๆเพราะอะไร เพราะว่ามันมีคนเห็นใจ กล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วมีคนมากดแคร์ให้กับเรา กล่าวว่าเราป่วยจังเลยเหนื่อยจังเลยไม่ไหวจังเลยทรมานจังเลยเจ็บจังเลยแก่จังเลยขี้หลงขี้ลืมเอ่ยอะไรก็แล้วแต่ แล้วคนก็บอกโอ้เป็นกำลังใจให้นะ เรารู้สึกว่ารางวัลจากปากของเราที่มาด้วยผ่านทางการที่คนให้กำลังใจเห็นใจมันดีกว่า รางวัลที่มาจากการที่เรากล่าวยอมรับว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยให้เราพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยและเราสุขภาพดีเหรอคะ บางทีบางคนเหงาเนาะสุขภาพดีตลอดไม่มีใครทักเลย หญิงสังเกตเหมือนกันเวลาหญิงสบายดีไม่ค่อยมีใครส่งข้อความทักอะไรมายกเว้นเขามีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าหญิงป่วยเมื่อไหร่จะมีคนเริ่มทักเป็นไงบ้างอาการเป็นยังไงบางทีบางคนอยากให้คนสนใจ ก็กล่าวเอาสุขภาพที่ไม่ดีเข้ามาให้กับตัวเราเองก็มีหรือกล่าวทำให้สุขภาพที่ไม่ดีนั้นเรื้อรังไป ก็เป็นเพราะปากเรา และเราก็บอกว่าซาราอายุ90เขาสวยได้เพราะเขาอยู่ในสมัยที่โอ้โหคนสมัยก่อนอายุยาวมากเลย90ยังไม่ถึงกลางคนเลยบางคนบอกว่าโอ้โหอาดัมมีอายุตั้งเท่าไหร่เป็นร้อยๆปีแต่เราทุกวันเนี้ย60ก็ตะบันน้ำกินแล้ว และเราก็รู้สึกว่าเห็นไหมล่ะตอนเนี้ย50กว่า กรอบทั้งตัว มันมาจากปากเราเองและเราเชื่อตามปากเราไง ดังนั้นเมื่อปากของเราจะนำเราไปสู่ชีวิตและความตายได้นำเราไปสู่พระพรและคำสาปแช่งได้เราก็เลือกระวังสิคะว่าปากของเราจะกล่าวอะไรและลิ้นของคนฉลาดนักปราชญ์ไม่โง่นะเวลาใครถูกชื่นชมว่าเป็นปราชญ์หญิงเคยได้ยินใครคนหนึ่งถูกยกย่องว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดิน ที่ยกย่องอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาฉลาดใช่ไหมล่ะคะ ลิ้นของคนฉลาดจะนำการรักษามาให้ จะนำการรักษาได้ยังไงกล่าวรับถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์ กล่าวรับในสิ่งที่พระองค์ทำไว้ให้แล้ว ถ้าเรากล่าวว่าป่านนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่แค่ไหนนะ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้กระดูกกระเดี่ยวตอนนี้กรอบหมดแล้วไม่เหลือแล้วสมอง เลอะเลอะเลือนเลือนเดินไปถึงหน้าประตูลืมหมดแล้วว่าจะเอาอะไรต้องเดินกลับมาตั้งต้นใหม่ ถ้าเรากล่าวราวกับมันคือเรื่องตลกเรื่องสนุกของเราและกล่าวบ่อยๆมันได้ตามปาก อยากได้ตามปากขนาดนั้นไหมคะ <laughs> ถูกหญิงไม่อยากได้ ทุกวันนี้ทำไมผู้หญิงเข้าสถาบันความงามทำงานได้10,000จ่ายเดือนละ20,000เพื่อที่จะพยุงมันเอาไว้ให้ได้ แต่เราไม่ใช้ปากของเราในการกล่าวเลย ที่จะให้ชีวิตของเราสุขภาพผิวหนังของเราเส้นผมของเรามันเป็นไปได้อย่างดี เราสามารถกล่าวและเราใช้ความเชื่อได้ในเมื่อพระวิญญาณผู้ทรงประทานชีวิตอยู่ภายในเราพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าพระวิญญาณทรง rejuvenate เรา ให้ชีวิตชีวาคืนชีวิตชีวาให้กับเราแต่เราพยายามไปหาโปรแกรม rejuvenate ร่างกายหรือว่าผิวหนังของเราตามสถาบันต่างๆกล่าวออกมาได้นะคะกล่าวและใช้ความเชื่อแน่นอนวันหนึ่งริ้วรอยมันมาแต่มันมาช้าแล้วมันมาไม่ลึกเท่ากับที่คนอื่นๆเขาเป็นมันก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะคะดังนั้นเรากล่าวสุขภาพที่ดีเรากล่าวถึงอวัยวะภายในที่เรามองไม่เห็นว่าทำงานเป็นอย่างดี และลิ้นของปราชญ์ไม่เพียงแค่กล่าวถ้อยคำที่ดีเมื่อเรากล่าวพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ในโยชูวาบทที่1ข้อ8อย่าให้พระคัมภีร์ห่างไปจากตาอย่าให้ห่างไปจากปากกล่าวออกมาให้หูได้ยินให้ใจมันได้ฟังและเจ้าจะระมัดระวังที่จะกระทำตามนั้นเมื่อเรากล่าวแล้วว่าสุขภาพเราดี ถ้าอย่างนั้นอันนี้หญิงพูดกับตัวเองนะคะ จะนั่งอยู่เฉยๆไม่ออกกำลังกายไปเพื่ออะไร จะเลือกกินแบบทำลายร่างกายไปทำไมในเมื่อลิ้นเป็นลิ้นของคนฉลาดกล่าวสุขภาพแล้วทำไมสติปัญญาไม่ร่วมมือกับลิ้นในการที่จะระมัดระวังและดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นดังนั้นทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันทั้งหมดนะคะ ในสุภาษิตบทที่18ข้อ20และ21นะคะ ท้องจะอิ่มก็จากผลแห่ง ปากของเขาเขาหนำใจเพราะผลอันเกิดจาก ริมฝีปากของตนความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน คนที่กล่าวบ่อยๆว่า แย่ละ ซวย เหนื่อย เรือหาย แย่นู่นแย่นี่ เรากินผลจากริมฝีปากของเรา บางที เราเข้าใจไปว่าการกล่าวตามพระวจนะโดยไม่กล่าวข้อเท็จจริงคือการโกหกจะบอกว่าหายแล้วสุขภาพดีแล้วแต่มันยังปวดอยู่โอ๊ยฉันโกหกไม่ได้หรอกพระเจ้าก็รู้อยู่ว่าอาการฉันเป็นยังไง ใช่พระเจ้ารู้อยู่แต่คุณ ยังต้องการให้พระองค์ดูแลรักษา หรือเปล่าถ้อยคำของพระองค์คือยา พระวจนะของพระองค์คืออาหารเป็นอาหารชั้นเลิศที่จะเสริมสร้างดังนั้นกล่าวตามพระวจนะมันจะทำให้เราได้รับผลตามพระวจนะ ดังนั้นนะคะเรารู้ว่าตัวขององค์พระเยซูคริสต์เองนะคะพระองค์ใช้ถ้อยคำที่มาจากปากของพระองค์ในการ เยียวยาแก้ไขปัญหาและนำสิ่งดีๆเข้ามาอย่างในมาระโกบทที่4ข้อ39จดไว้เฉยๆก็ได้นะคะมาระโกบทที่4ข้อ39พระเยซูตรัสสั่งคลื่นและลมให้หยุด ในลูกาบทที่8ข้อ54พระเยซู กล่าวกับโรคภัยไข้เจ็บให้มันออกไปหาย ในยอห์นบทที่11ข้อ43แม้กระทั่งความตายพระเยซูก็เรียกให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะคะว่าเมื่อเราสามารถใช้ถ้อยคำของเราที่จะกล่าวสิ่งต่างๆออกมา เราสามารถได้รับผลตามนั้นแต่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เรารู้ใช่ไหมว่า โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนนะคะหญิงไม่แน่ใจคนจีนเป็นยังไงเพราะหญิงไม่เคยไปอยู่ประเทศนั้นแต่ว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเราจะกล่าวสิ่งที่ดีอย่างเปิดร้านค้าเนี่ยเช้าขึ้นมาเขาก็เฮงเฮงเฮงก่อนเลยเขาจะเอาแบงค์เนี่ยแหละที่ควักจากกระเป๋าตัวเองเนี่ยแหละตบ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 เขาเชื่อว่ามันจะเฮงเขาเชื่อว่ามันจะดี เขาไม่ได้แช่งร้านของเขา ดังนั้นขนาดคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาเชื่อพลังแห่งคำพูดของเขาเราที่มีพระวิญญาณอยู่ภายในมีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่และมีพระนามของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในปากของเราเราสามารถกล่าวตามพระวจนะได้ พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้มีเอาไว้เพียงเพื่อให้คนที่เทศยืนเล่าให้เราฟังแต่เราควรที่จะมีประจำอยู่ในเป็นเล่มของเราหรือว่าอยู่ในมือถือของเราเปิดอ่านเป็นประจำให้ตาของเราได้เห็นและเรากล่าวตามนั้นลองหาข้อพระคัมภีร์ดูนะคะสัปดาห์นี้ ข้อหนึ่งเกี่ยวกับสุขภาพข้อหนึ่งเกี่ยวกับการจัดเตรียมก็ได้ และกล่าวเป็นประจำอ่านดูก่อนว่าข้อพระคัมภีร์กล่าวว่ายังไงอ่านดูบริบท พอรู้แล้วว่าข้อพระคัมภีร์กำลังพูดถึงเรื่องนี้และกล่าวตามนี้เรากล่าวเอาชื่อชีวิตของเราใส่เข้าไปเอาชื่อตัวของเราใส่เข้าไป ขอบคุณพระเจ้าที่ลิ้นของลูกก็จะนำเอาสุขภาพที่ดีเข้ามาให้ขอบคุณพระองค์ที่โดยรอยบาดแผลขององค์พระเยซูคริสต์ลูกหายแล้วขอบคุณที่พระองค์ทรงไถ่ลูกให้พ้นจากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ลูกเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่างขอบคุณที่กิจการงานแห่งน้ำมือของลูกจำเริญมากยิ่งขึ้นขอบคุณสำหรับความโปรดปรานขอบคุณสำหรับสันติสุขที่เกินความเข้าใจเมื่อเรากล่าว นะคะหาอย่างละข้อก็ได้และกล่าวไปเรื่อยๆและระมัดระวังที่จะดำเนินชีวิตตามนั้นด้วยเราก็จะได้รับผลตามนั้นและสัปดาห์หน้าหญิงหวังว่าจะได้ยินคำพยานเพิ่มมากขึ้นจากหลายๆท่านด้วยนะคะให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์ที่ทรงโปรดประทานไว้ พระวจนะของพระองค์ที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าให้เราฟังสนุกๆให้เราอ่านเพื่อแก้เบื่อแต่ขอบคุณที่ถ้อยคำที่พระองค์ใส่เอาไว้ในพระคัมภีร์นั้นเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราเมื่อเราได้ใช้ตาของเราในการมองใช้ปากของเราในการกล่าวใช้หูของเราในการฟังหัวใจของเราซึ่งเป็นดินที่ดีก็จะพร้อมรับเมล็ดแห่งพระวจนะเหล่านั้นและเมื่อเราได้รับพระวจนะแล้วเราก็จะประพฤติตามเราจะทำให้เส้นทางที่พระองค์วางไว้เบื้องหน้าเป็นเส้นทางที่เรา ก้าวย่างไปอย่างมั่นคงและเราจะมีประสบการณ์ตามนั้นทุกประการเราขอให้ชีวิตของเราที่กำลังเติบโตขึ้นในทางของพระองค์รวมถึงชีวิตของเราที่ได้รับผลตามถ้อยคำจากปากที่เรากล่าวออกมาเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน